คุณเบ้าพื้นแสงอาทานเนี่ยแสงอาทานมันได้ดีแล้วมันไม่อยากชกมวยนั่นน่ะ เออ เออมันกลัวจะตายมันกลัวมันกลัวมันกลัวโน่นกลัวนี่กลัวนี่กลัวโน่นกลัวกลัวเขาจัดมวยเร็วๆมันจะได้กลับมาซ้อมมันมันมันหึงเมียมัน มันอยากกลับมันอยากมันมันหึงเมียมัน มันอยากไปย่างน้ำเออเมื่อวานนี้ซื้อโทรศัพท์ให้กันอ้าร้องไห้ โอ้ดีใจเออไม่รู้นะนี่ว่าตั้งกล้องไว้มุมนี้อ้ายเออเราไม่รู้นี่แสงสะท้านไม่รู้เลยว่าดอกเหมยตั้งกล้องไว้ตรงนี้อ๋อมา มา สักครับสไครกันด้วยเหรอมาสะพายแล้วเหรอ โอ้โอ้มามามาหิวข้าวมาเดินมาอ๋อมานั่งอยู่ มานั่งอยู่โต๊ะโซฟาอ๋อไม่รู้เลยกล้องอยู่ตรงนี้อ่ะมาไม่รู้เลยอ่ะ อ๋ออ๋อคนเราไม่เจอสามวันแม่งเจอหน้ากูสีแล้วสีปั๊บเลยล่ะไม่รู้ว่าท่านิสัยคนเราอ่ะมันสีกันแล้ว <laughs> เอฟ ซี จากชัยภูมิครับคนเราจะ ทำไม <laughs> ถ้าไม่รู้ว่ากล้องอยู่มุมมันเลยถ้าผมสามวันนะสองสามวันครับผมมาเห็นเมียนะพอดปุ๊บมันกวาดจูบปากสีกันเลยจับตับรวดเอ๊ะอันนี้อ้าวหิวเขาได้เจอครัวโอ้ยเหมือนในหนังเลยเหมือนพระเอกมิวสิกเออเจอครัวเขาหิวเขา เออหิวก็จะกินได้ตัวเองเต้เต้เต้ มันสร้างว่าเออมันสร้างว่ากล้องอยู่มุมนี้มันเอ้ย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  มันสร้างว่าเทียแสงกระทาน อ๋อดอกเหมยซื้อโทรศัพท์ให้จังโอ้ โอ้เราดีใจจังเลยอะ แสงกระทานบอกโอ้ดีใจมากเลยอะทำไมแสงกระทานต้องมาเซอร์ไพรส์แบบนี้ทำไมต้องซื้อโทรศัพท์ให้กันแบบนี้อะ เออเออเอออย่าไปว่าเขาถออย่าไปอีซาขนองเขา แต่แต่แค่โอ้กล้องอยู่มุมนี้ผม ผมไม่รู้ถ้าผมไม่ได้เจอหน้าแฟนผมถ้าอยู่ไกลกันนะสองสามวันนะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรใช่ไหมล่ะมีนั่นมีนี่มันสีจับตับแล้วมันสีจับตับหรอกไม่น่ะมันเดาจับตับแล้วอ๋ออ๋อเขาหิวเขาเจ้าของอ่ะซื้อเขามาเราเป็นเจ้าของ เอ้ยผมเบิกเกือบผมเบิกเกือบ เอฟ ซี จากร้อยอ๋อทำไมต้องมาสไปเราซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสี่ ให้เขาอ่ะ เขาให้ได้เสียงทันผู้ให้มานี่เมียซื้อโทรศัพท์ให้มานี่ให้เอ้ยให้ เอฟ ซี จากเด็กหน่อยร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆครับจากร้อยเอ็ดแหละครับผมเคยไปอยู่ร้อยเอ็ดนะ ตรงบึงพระลานชัย เคยไปอยู่แถวไอ้บ้านเหล่ากล้วยนะครับที่น้าขายไส้กรอกอยู่ตรงพระยืนนะตรงพระยืนสมัยก่อนนะครับไปอยู่ค่ายร้อยเอ็ดค่ายเมฆน้อยนะครับปามี เสียงท่านให้ก้อนเสียงท่านร้องให้เมียสะใภ้ซื้อโทรศัพท์ให้ โอ้ดีใจเลย ขอไลฟ์สดในเบื้องทาง YouTube ครับไปเบื้องทาง YouTube ด้วยครับเด้อไปกด Subscribe นั่นเนี่ย ก็ผมก็งงนะ ก็ดีใจก็เห็นแล้วเราแต่มันแบบ แสงท่านมาถึงแล้วอ๋อโอ้ยหิวโขด้วยดิ โอ้ หากินของนอกได้เพราะกล้อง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 อยู่กล้องอยู่ตรงนี้เลยไอ้กล้องอยู่กล้องอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ไม้ไอ้ไม้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกวาดกันก่อนที่เดี๋ยวกวาดโอ้โหโอ้โหกับตัวเออ ไปอยู่เขาได้ไม่ได้พ่อสองมือจังไหนนี่จะขอเวลาพูดมันจะทำเหมือนมันเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ไอ้แสงทันเอ้ยจุเค เอฟซีจากร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บ้านเฮาครับอืม เสียเสียนข้างนอกเจ้านะเบาพื้นเขา ฟังอยู่ซื้อเปียงนี่เบาพื้นแสงทันอยู่นี่ อยู่ซื้อเปียงฟังเขาเบาพื้นอยู่ด้วยนี่กำลังเป็นเรื่องเป็นเล่าอ๋อเดินเข้ามาจากประตูอ๋อตั้งกล้องไว้นะดอกไม้ตั้งกล้องไว้ปึ๊บปึ๊บอาจจะซื้อโทรศัพท์ให้แสงทันไปมา เข้ามาปุ๊บตึ๊ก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 ไอ้ไม้ไอ้แสงทันเข้ามาปุ๊บ จะควงเขาอยู่เขาด้วยเลยนี่ กอดกันก่อนเออจูบกันแน่เขาไม่เห็นกล้องถ้าไม่รู้ว่ามีกล้องตรงนี้จูบปากกันหน่อยเดียวจูบไปเนี่ยสีกันตับตับก็ได้ <laughs> ขอบคุณคุณแจ็คซีมาดาวครับผมรางวัลปลอบใจผมเป็นวันนั้น เออเออวันนี้เออ เออขากล้วยแหนงขากล้วยแหนงขามันจะไม่ได้กินเอาออกก่อนขากล้วยแหนงเออหิวข้าวเร็วดิไปกินข้าวเปล่าเบ้อที่พ่อไปซื้อเมียว่านะเมียว่าที่พ่อไปซื้อของ พอเมียเอาโทรศัพท์ให้ปุ๊บไอ้ไม้ร้องไห้ เบาเลนเด้อเบาเลนหัวอย่าเบาเพื่อนไอ้น้ำกลเด้อนะไอ้เบาซื้อ เอฟ ซี จากสารคามครับ เอฟ ซี เด้อขอบคุณหลายครับ เอฟ ซี จากฮ่องกงครับเบิ่งอยู่เด้อขอบคุณหลายๆครับเบาได้เบาบักกะลาเนาะ ก็ตีคุยกันอะไรมาเศร้ามือนึงแบบ ขอบพระคุณเลยนี่ขอบคุณน้องเขาก็ในฮักกันแพ่งกันค่อยเอามาให้นะครับนะ เอฟ ซี เขาตัวกิ่ง นะครับนะเสียงท่านให้ ผู้ใดแพ้ไปเหมือน นะครับนะก็เป็นเรื่องเป็นราวนิดหน่อยนะครับก็เขาเข้าไปดูใน YouTube เขาแหละ นะครับ ก็จะชิว่ายังนะครับวันนี้เนาะโอ้ย ขอบคุณนะครับมื้อนี้เกือบเออแมนยูชนะหมานบอมขึ้นไม่ได้เล่นนะครับนะมีเพื่อนผมนะที่เขาได้วันละสองสามแสนผมเชื่อเขาไม่เชื่อเขาเขาได้ทุกวันวันละสามสี่ตัวเขาให้มาก็ถูกกันเฮกัน ครับไปเชื่อเพื่อนเมื่อคืนเพื่อนได้มาสามตัวให้ลองตรงข้ามแมนยูขี้แตกพูดเหรอ ขี้แตกพูดเล่นเมื่อคืน <laughs> มักกระดวเขามักกระดว ว่าเพื่อนไว้เนี่ย ว่าเพื่อนไผจะไปเอาเพื่อนเขาหลายเขาสิสั่งเขาไม่รู้ว่าเขาเรียนว่าอีลีเด้ เอฟ ซี จากชุมพรนะครับผมนะ เจ้า ครับไอ้แสนชัยอย่างเนี้ยไปเบอร์หนึ่งครับอันกับแสงทานไปเบอร์หนึ่งนะครับแสงทานก็เบอร์หนึ่งดิคุณดูกามมันดิสังเกตดูที่กามมันยาวอ่ะบักไม้บักไม้มันกามไงอ่ะเนี่ย กามไม่ไม้มันยาวมันมันยาวแต่ไอ้พงไอ้พงแก้มมัน อืม บักพงมาเบอร์หนึ่งครับพงศิรินเบอร์หนึ่งเนี่ยกามมันใหญ่ สังเกตดูที่องค์เนี่ยองค์เนี่ยใหญ่ปุ๊บมันมันเจ็บแบคทีเรียหลายอืม ไอ้พงแม่งแล้วมันช่วงหลังแม่งไม่ค่อยอาบน้ำนะเกินแม่งเต็มหลัง ไอ้พงศิรินี่ อ่ะ ปาด บางทีมันพูดใส่ผมจนกระตุกครับผมแต่มันก็สูสีไอ้ไม้นะไอ้แสงทานแต่ตอนนี้ไอ้เจ้าครับผมไอ้เจ้าหรือว่าไอ้นี่ครับผมแปดแสนเล็กขอบพระคุณสี่ห้าดาวครับผมไอ้แปดแสนเล็กนะครับผมนะ แปดแสนเล็กก็มากนะครับบักนี่ เบอร์หนึ่งไรบักคานี่ปากเมียนไร นะครับไอ้เจ้า ขอบพระคุณสีมาดาวอีกโอ้ให้มาบ่อยนะครับสีมาดาวนะครับผมนะถ้าเปลืองตังค์มุเจ้าไม่ต้องให้ผมไรนะครับล่อไถ่ผมบัตรบัตรผมเลิกมวยหมดละเจ็บไปคนละห้าบาทสิบบาทพ่อ <laughs> อ้าวขอบพระคุณก่อนอีกทีนึงขอบคุณน้องลาเด้อวุฒิครับผมติดตามผมมาหลายปีแล้วดูมวยเป็นก็เพราะวันฉลองนะครับ ไปซื้อของมาให้โอ้ยไม่ไม่อยากให้เปลืองเงินเปลืองทองนะ ไปซื้อกล่องให้มาก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยละนะครับนะกี่พันละชิ้นหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทแปดสิบบาท นะครับเห็นไอ้อยากกินก็ไปซื้อมาให้นะครับนะก็แบ่งให้เจ้าละกินกินเมื่อไรดอกผมก็ได้ ก็แบ่งๆคนนั้นคนนี้แต่กล่องนี้กล่องนี้เต็มๆเลยอืม กล่องนี้เต็มสิไปให้ลูกพี่เลยเกื้อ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 แล้วแต่ลูกพี่จะให้ผมผมไม่เอาตังค์กับลูกพี่นะผมแค่กินอย่างนี้ก็อยากให้ลูกพี่กินนะละมีอย่างแซ่บๆก็อยากให้เพื่อนกินเนาะ ขอตู้ไว้ก่อนสิอะไร นั่นคำนั้นมืดเนาะครับเนาะบางคนที่ทำงานรายวันกว่าจะค่ำกว่าจะมืดแต่นักมวยแป๊บเดียวก็บ่ายสองแป๊บเดียวก็บ่ายโมงละนะบางคนที่ทำงานโรงงานก็เหนื่อยกว่าจะได้เงินได้ทองมาไม่ว่าทำงานอะไรมันก็ลำบากหมดนะครับนะ แย่อยู่วันไหนถ้าผมได้แฝนนวลแฝนอะไรผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับนะจะเห็นเนี้ยที่หลังเย็ดเป็นจะไปเถียงหัวหน้างานก็ตายดิ ถอนยังครับโอ้ไม่ได้กินหลายมือได้ครับนะหยุดกินมาแต่โดนเลยดิ ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์มานานแล้วดิ อย่างที่มันโดนเติบไปเด้ ไปเถียงก็จอก็จอไปเถียงหัวหน้างานเขาก็ไล่ออกดิแบบนี้นี่มันก็คิดไปดิก็คิดไปดิ โฟเรลี่กับฤทธิเทวดาโอ้ยเนาะส่งมาแปดสิบแปดเทียแล้วเนาะโฟเรลี่กับเดี๋ยวต่อไปนะครับเด้อชอบใคร มันก็แล้วแต่ทรงอ่ะช่องเจ็ดสีตอนนี้มันเงียบไม่มีใครเสียงเฮนะครับนะกูรู้ว่ารูปมวยมันจะเป็นไหนแต่ใจนะก็ มวยเรามวยช่องเจ็ดก็ฝีมือนะรูปร่างก็ดีด้วยโฟเรลี่กำลังมาแรงด้วย สูงด้วยสูงมาคักอืม ขอบพระคุณซีมหาดาวด้วยครับเด้อขอบคุณมากนะครับเออแต่ฤทธิ์เทวดาก็เป็นมวยฝีมือนะครับรวดเร็วแต่การฟิตซ้อมล่ะซ้อมที่ไหนอ่ะ ถ้าซ้อมอยู่บ้านก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงแต่ฟอร์เรลี่เขาซ้อมอยู่ค่ายแฟร์แท็ก การบำรุงถึงการซ้อมคือแฟร์เทคเนาะค่ายระดับหนึ่งเหมือนกัน เออก็สูสีอ่ะสูสีอ่ะถ้าต่อยกันก็สูสีอ่ะฟอร์เรลี่นะครับฟอร์เรลี่กับน้องเขาถามมาผมร้อยรอบแล้วนะครับ ก็สูสีนะครับสูสีนะครับคู่นี้นะ เออ เล่นไฮโลจากบาทเนี่ยโอ้ยหนู เขาจะบอกเฟซบอกไล่เขาอีกแล้ว ว้า เล่นมันเป็นนกไฮโล ผมมีลูกค้าเลยเดี๋ยวนี้ เขาแดกเบิด ซ้อมไปซ้อมไปสงกรานต์สงกรานต์ค่อยเล่นนะครับนะกลับบ้านค่อยเล่นอืม ก็นะครับเรื่องกู้เงินกู้อะไรนะก็ไม่ไม่ไม่กู้แล้วอย่าว่าให้คนกู้แต่ขอบคุณมากๆครับสูสีนะครับนะระหว่างฤทธิ์เทวดากับนี่ก็สูสีกันนะครับฤทธิ์เทวดากับยังก็เฟอร์เรรี่สูสีเป็นมวยดูมันมันต้องดูตอนต่อยยกหนึ่งยกสองก่อน นะครับเพราะว่าเฟอร์เรรี่ซ้อมที่กรุงเทพแฟร์เทคนะครับ ถ้าฤทธิ์เทวดาซ้อมอยู่บ้าน <coughs> ไม่รู้จะมีคู่ปั้มคู่อะไรหรือเปล่าแต่ถ้ามาซ้อมกรุงเทพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะ เออ ลุงตู่ต่อยยังยังไม่รู้นะครับนะ บางทีเงินคนแก่คนเฒ่าเนี่ยครับที่ไปเข้าแถวบางคนทีเขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนี่ผมผมยังไม่รู้แน่ว่าเขาสมัครกันอะไรที่ว่า เจ็ดพัน บาท หกพัน บาท ห้าพัน บาท สามพัน บาทอะไรนะ นะครับมันก็พูดยากอยู่นะครับนะ เพิ่นน่าสิเพิ่มเงินให้เนาะครับเนาะเพิ่มเงินให้คนแก่ไปเลยจะได้ไม่ลำบากนะครับแต่ตายายคู่นั้นแม่แม่กับลูกนะครับลูกหกสิบกว่าแม่แปดสิบกว่าเนี่ยตอนนี้ยอดเงินก็หกเจ็ดล้านแล้วนะครับผมสวัสดีลุงต่อยพ่อมันในแฟนครับเอานี่มาให้อีกลุงต่อยสองบุญอ่ะจะแซ่บบ่ เอาเค้กมาให้อีกเนี่ยวะโอ้ดีหลายยังวะ แบ่งไปแม่ละกับยายละ อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปกิน เผื่อไอ้พงมันขึ้นมา ไอ้พงขึ้นมาค่อยกิน นะครับกว่าจะค่ำกว่าอะไรตั้งน้อยผมก็จะไปเฮ็ดร่างกายแล้วทำร่างกายดีๆให้สนาเด้อไฟนี่ขอพูดหลายๆครับนะครับ